สวัสดีครับพี่ขวัญเรือนหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ขวัญเรือนปลูกพืชอะไรครับพี่
มันค่ะ
ปลูกมันนะฮะ
ปลูกมันสำปะหลัง
แล้ว
จ้ะ
ปลูกมันเนี่ยตอนแรกนะฮะที่ยังไม่ใช้ผลิตภัณฑ์เขียวขจีของเราเนี่ย
อืม ครับ
มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับผลผลิตหรือว่าพืชเกี่ยวกับมันบ้างครับพี่
พืชอืม
ก็มีปัญหาคือมันไม่แตกกอ มันไม่เขียว มันไม่แตกกออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
พี่ใช้ตัวเขียวขจีนาโนแคปซูลเนี่ยกี่วันแล้วเห็นผลครับพี่
ตอนนี้ประมาณ 20 วันแล้วก็มันก็เริ่มแตกกอดีอะค่ะใบก็
อ
อืม
เขียว
ืมคือพอใจกว่าเดิมไหมครับผม
ค่ะ ใช่ใช่พอใจกว่าเดิม
อืม
แล้ววิธีใช้ล่ะครับผมยากง่ายยังไงบ้างครับ
ก็ง่ายนะคะ เขาจะเขียนมาให้ที่ข้างขวดเราก็ทำตามเขาอะค่ะ
ครับ แล้วแบบว่าจะแนะนำคนข้างๆบ้านใกล้เรือนเคียงกันต่อไหมครับ
อืม
อ๋อ แนะนำอยู่ค่ะตอนนี้ก็ยังแนะนำอยู่
ครับ
พี่ขวัญเรือนครับผมอยากจะรู้ว่าพี่ขวัญเรือนเนี่ยรู้จักตัวเขียวขจีนาโนแคปซูลเราได้อย่างไรครับพี่
ดูจากทีวีค่ะ
ทีวีก็คือ
อืมช่องไหนครับ
ช่องเกษตรนิว
หลังจากที่ใช้เนี่ยพี่มีความพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็พอใจอยู่นะคะ มันก็เริ่มแตกกอใบก็เขียวขึ้น
แล้วใช้ดีแบบนี้ครับจะสั่งซื้ออีกไหมครับพี่
สั่งซื้ออีกค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนี้คือพอใจแล้ว
ตอนนี้พอใจแล้วค่ะ
ครับ
พี่ขวัญเรือนครับก็อยากแบบว่าให้เชิญชวนชาวเกษตรกรชาวไทยนะครับแบบว่า
ว่าอะไรนะ อ่าค่ะ
ครับผมพี่
อ่าค่ะค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ใช้เขียวขจีนาโนค่ะ เพราะว่าได้ผลดี
ครับผม
อืม
ค่ะ จะได้ร่ำรวยกัน
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญเรือนมากๆนะครับที่ร่วมพูดคุยกับรายการของเรานะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคร
ครัับ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ